ทำไมเราถึงเลือกไปเดินป่าครับ นี่เมื่อมีคน ถามมาเยอะเลยครับว่ามันทั้งเหนื่อย ทั้งลำบากทั้งร้อนนะครับ แถมเจอคนที่เราไม่รู้จักอีกนะต้องไปทำตัวตีสนิทนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับปั้นหน้าปั้นตาต่างๆเราทำอย่างนั้นเพื่ออะไร เราไม่อยู่บ้านดู Netflix เฉยๆ สั่ง Delivery ง่ายๆมากิน ใช้ชีวิตวันเสาร์อาทิตย์แบบสบายๆบนโซฟาแล้วทำไมเราถึงเลือกไปเดินป่าครับ นี่เป็นคำถามที่ผมว่าเพื่อนๆคนที่ชอบเดินป่าปีนเขาเนี่ยจะได้ เจอเพื่อนๆของเราเนาะในที่ทำงานนะครับในครอบครัวเนี่ยเรามักจะถูกถามด้วยคำถามเช่นนี้มาตลอด ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่โดนคำถามนั้นเช่นกันนะครับเราก็ลองมาตกผนึกแล้วลึกถึงคำถามนั้นอีกที นะครับว่า แล้วทำไมล่ะเราถึงต้องไปเดินป่าวะ Feem ข้อแรกครับการเดินป่าเปรียบเสมือนเป็น power bank เป็น battery of life สำหรับผมนะครับ เราทุกคนควรที่จะต้องมี self assurance ในการฟื้นฟู ตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจนะครับให้ชาร์จแบตกลับมา 100% พร้อมที่จะดำเนินชีวิตและก็พร้อมที่จะทำงานสำหรับผมแล้วการเดินป่าก็เหมือนกับเป็นการชาร์จแบต ของเราเช่นเดียวกันนะครับได้เจอต้นไม้ได้เจอธรรมชาตินะครับได้โอบกอดกับอากาศ นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในเมืองเท่าไหร่ นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ เรารู้สึกว่าการไปเดินป่าเนี่ยมันทำให้เราได้พักจริงๆเนี่ยมันคือการไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือฮะ เมื่อเราไม่ต้องมากดมือถือไม่ต้องมาไถโซเชียล นะครับเราก็ได้ดื่มด่ำได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราจริงๆนะครับได้มีสติในการใช้ชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น มันเลยทำให้เราได้ recharge ตัวเองนะครับ relax นะครับแล้วก็พร้อมกลับมาดำเนินชีวิตพร้อมกลับมาทำงานได้อีก การไปเดินป่าทำให้เราได้ self reflection หรือว่าสะท้อนสภาพจิตใจแล้วก็ตัวตนของเราออกมาให้เราได้เห็นนะครับหรือว่าทำการ self awareness ว่าเราเป็นยังไง มันก็สืบเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับก็คือพอเรามีสตินะครับเราก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้ reflect หรือว่าได้สะท้อนในสิ่งที่เราทำลงไปในชีวิต มากขึ้นนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ในที่ทำงานในครอบครัว สิ่งแวดล้อมต่างๆในรอบตัวเรา นะครับ ได้ตกผลึกกับในสิ่งที่ยังค้างคาจิตใจของเราอยู่ว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำอะไรต่อไป เคยได้ยินคำนี้ครับจากครูฝึกรอดอนะครับว่า เราจะได้เจอกับคนอีกคนหนึ่ง เมื่อเราลำบากสุดนะครับอาจจะเป็นหิวสุดง่วงสุดหรือว่าเหนื่อยที่สุด เราได้เจอคนคนนั้นนะครับแล้วก็จะได้คุยกับคนคนนั้นครับเมื่อเราได้ ตกผลึกกับตัวเราได้เจอมุมมองเราในหลายๆแบบ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บสิ่งต่างๆเนี่ย เอากลับมาปรับใช้เอากลับมาดำเนินชีวิตนะครับสิ่งที่ดีอยู่ก็ต้องทำต่อไป ส่วนสิ่งที่อาจจะไม่ดีก็อาจจะต้อง ปรับปรุงนะครับแล้วก็ไม่ทำอีกนะครับ การเดินป่ามันคือการทำ self organization จัดการตัวเองนะครับในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ร่างกายสุขภาพนะครับเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็เป็นเรื่องของ เกียร์หรือว่าอุปกรณ์ นะครับ เริ่มจาก ตัวร่างกายก่อนนะครับก็แน่นอนครับกว่าที่จะไปเดินขึ้นเดินลง2วัน1คืน3วัน2คืนหรือว่าเป็นการเดินทางระยะยาวอย่าง ที่สวีเดนนะครับ6วัน5คืนนะครับ มันไม่ใช่ว่าวันนี้คิดแล้วพรุ่งนี้จะไปได้เลยมันก็ต้อง เตรียมร่างกายนะครับต้องเริ่มออกกำลังกายเริ่มซ้อมวิ่งนะครับเริ่มทำ cardio เริ่ม weight training ต่างๆมีการเตรียมตัวเตรียมจิตใจนะครับมันก็สะท้อนว่าในชีวิตเรามันมีอะไรได้มาง่ายๆนะครับเราต้องบากบั่นต้องอุตสาหะ ฝึกฝนตัวเองนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมเสมอเมื่อโอกาสนั้นมาเราก็สามารถคว้ามันได้ นะครับ เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมจิตใจ นะครับในบางช่วงบางตอนนะครับเวลาเราเดินเนี่ย มัน ทางมันยากลำบากนะครับขึ้น เนินชันมากๆเลยนะครับ ต้องดันตัวเองขึ้นไปนะครับในสภาวะอากาศที่ร้อนมากๆนะครับไม่มีลมเลยหรือแม้กระทั่ง เป็นช่วงที่เราขาดน้ำ หรือหิวจัดๆนะครับ เราต้อง self organization ยังไงให้เราผ่านจุดๆนั้นมาได้นะครับต้องมีการเตรียมจิตใจระดับหนึ่งนะ ถึงความแข็งแรงนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเราต้องทำ night trail นะครับเป็นการเดินป่าในช่วงกลางคืนนะครับอาจจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยอะไรบางอย่างนะครับที่ ทำให้เรา ถึงแคมป์ช้านะครับ เดินท่ามกลางความมืดนะครับเราจะ handle กับสภาวะจิตใจของเราในช่วงเวลานั้นๆอย่างไร นะครับต้องเตรียมจิตใจเราอย่างไรต้องมีสติอย่างไรนะครับ ในการเดินป่าเนี่ยมันจะสอนเราในเรื่องการเตรียมจิตใจตรงนี้ได้อย่างมากๆเลยนะครับ Self organization อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องอุปกรณ์ครับการเดินป่าไม่เหมือนกับการไปวิ่งตามสวนสาธารณะหรือไปเตะบอลกับเพื่อนๆนะครับมีแค่เสื้อผ้ามีแค่รองเท้าก็สามารถไปได้แล้วนะครับการเดินป่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ยังชีพนะครับพื้นฐานของเราให้ค่อนข้างครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่เสื้อผ้ารองเท้า นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเป้ของเรานะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ ยังชีพการกินนะครับแล้วก็การนอนของเราแล้วก็ระหว่างทางนะครับอำนวยความสะดวก ของเราให้เราสามารถเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B ได้อย่างปลอดภัยที่สุด นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเรา เป็นการ organize มันหยิบจับใช้สอยได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเก็บกลับมานะครับรู้ว่าเกิดสภาวะฉุกเฉินอย่างนี้ นะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอยู่ตรงไหน นะครับรู้ว่า ถ้าเจอแหล่งน้ำ เครื่องกรองน้ำเราเตรียมพร้อมหยิบง่ายอยู่ตรงไหน หรือช่วงเวลาที่เรา เหนื่อยยากลำบากต้องการที่จะโหลดช็อกโกแลตบาร์นะครับก็ต้องหยิบจับได้สะดวก นะครับ รวมไปถึง สภาวะอากาศ ที่แย่นะครับ เคยได้ยินคำพูดหนึ่งตอนที่ไปเดินป่าที่สวีเดนนะครับ There is no bad weather, there's just only bad preparation ไม่มีหรอกวันที่อากาศมันไม่ดีครับ มันมีแต่วันที่เราไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมทั้งร่างกายไม่พร้อมทั้งจิตใจไม่พร้อมทั้งอุปกรณ์ นะครับเราก็จะเจอวันที่ แย่ ของเรานะเพราะฉะนั้นการเดินป่าจะสอนให้เราทำ self organization ได้อย่างดีเยี่ยมครับ การเดินป่าทำให้เรา networking ครับ ได้เจอกับผู้คนใหม่ๆมากหน้าหลายตาหลากหลายอาชีพนะครับ ทำให้เราทุกคนรู้เลยว่าไม่ว่า จะเป็นอาชีพไหนๆนะครับสุดท้าย เราหิวเรากินเราง่วงเรานอนเราเหนื่อยเราพักการเดินป่าทำให้เราเจอคนในหลากหลายสังคมมากเลยครับตั้งแต่ผู้บริหารนะครับจนไปถึงแบบพี่วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับในทริปเดียวกันนะครับเราเดินด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนกันรู้จักกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันตอนแคมป์กลางคืนนะครับเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากๆมันทำให้เราก้าวออกจาก comfort zone นะครับเจอผู้คนใหม่ๆเราไม่จำเป็นจะต้องปั้นหน้าปั้นตาทำตัวให้สนิทคนอื่นก็ได้นะครับหรือบางคนก็อยากจะทำอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ปล่อยเป็นเรื่องสภาวะในช่วงเวลานั้นนะครับถ้าคุณอยากรู้จักคนอื่นคุณก็แค่รู้จักเขา ถ้าคุณอยากปลีกวิเวกอยู่คนเดียวคุณก็สามารถชิลได้นะผมว่า เพราะสุดท้ายการเดินป่ามันคือสันทนาการเราไปเราต้อง fulfill ความสุขตัวเองให้มากที่สุดนะครับแต่สำหรับตัวผมนะครับ networking เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราอยากจะรู้จักนะครับถ้าเราได้ลองก้าวจาก comfort zone แล้วก็ได้ลองทำความรู้จักลองพูดคุยกับเพื่อนๆใหม่ในทริปดูเนี่ยโอ้ผมว่าเราจะได้เจอประสบการณ์แบบนึงเลยครับที่เป็นกำไรชีวิตมากๆ เวลาเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเครียดเป็นระยะเวลาหนึ่งเราก็จะพยายามหาเวลาในการ เข้าป่านะครับหรือว่าเดินเขาเพราะว่ามันทำให้เราตระหนักเลยว่า เราตัวเล็กมากๆนะครับถ้าเทียบกับธรรมชาตินะครับเวลาเราอยู่ในเมืองอยู่ในบ้าน ทำงานอยู่ในบริษัทมีทีมมีน้องเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราตัวใหญ่คับบ้านคับฟ้าเลยเนาะสั่งการสั่งงานต่างๆซึ่งคำว่าอีโก้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับอำนาจที่เกิดขึ้นนะครับเรา manage ไปให้ได้พอเราได้เข้าไปในป่านะครับในภูเขาที่มีต้นไม้ นะครับมีหินก้อนโตนะครับ จากที่คิดว่าตัวเองเนี่ย ใหญ่โตมากๆนะครับอีโก้ล้นมากๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพออยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเหล่านั้นนะเราเทียบไม่ติดเลยครับเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของธรรมชาติแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เราตระหนักได้ว่ามันไม่มีใครที่สำคัญไว้กับกันนะครับทุกคนเป็นองค์ประกอบเป็นฟันเฟืองของกันและกันเสมอ เพราะฉะนั้นนะครับในทุกๆอย่างในทุกๆสิ่งเนี่ยมันมีหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นก็เราควรจะทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะส่งมอบนะครับ คุณค่าไปสู่องค์ประกอบต่อๆไปนะครับเหมือนกับที่ อีกสาเหตุหนึ่งที่เราชอบไปเดินป่านะครับ เพราะว่าระหว่างทางที่เราได้เดินเนี่ยเราจะได้เจอกับการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ของธรรมชาติรอบตัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้า นะครับสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับ จะได้เจอกับต้นไม้ที่กำลังเพิ่งงอกใบขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็โตเต็มที่ ออกดอกออกผลสวยงามนะครับแล้วก็ กำลังจะตายนะครับ เป็นเหมือน Circle of Life หรือวัฏจักรชีวิตนะครับที่มีการเกิดขึ้นแล้วก็ล้มตายไปนะครับมันก็ทำให้เราตื่นระลึกถึงชีวิตคนเราเนี่ยแหละครับมันก็คือการทำมรณานุสติอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเดินอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็พิจารณาสิ่งรอบข้างของเรา ไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าสุดท้าย ชีวิตมันก็แค่นี้ครับ เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ดับไป แต่ ในตอนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่และใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแหละครับวางแผนชีวิตเราเป็นในรูปแบบไหนและนี่ก็อาจจะเป็นความหมายของการใช้ชีวิตของเราทุกคนครับว่าจะส่งมอบให้กับคนรอบข้างหรือสิ่งต่างๆอย่างไร ข้อสุดท้ายนะครับ การเดินป่าทำให้เรารู้สึกภูมิใจครับ ผมเปรียบเทียบเหมือนกับการ วิ่งมาราธอนเสร็จหรือเล่นกีฬาหรือเรา สำเร็จอะไรบางอย่างนะครับแล้วเรารู้สึก ดีกับมันมากๆนะครับกิจกรรมหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนเนี่ยเราจะแฮปปี้หมดเพราะว่าเราก้าวข้ามสิ่งที่ลำบากที่สุดแหละ การเดินป่าก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนั้นทั้งวันเนี่ยที่คุณได้เดินขึ้นเขาดันเนินลูกแล้วลูกเล่าจนไปถึง campsite นะครับคุณได้พักได้กางเต็นท์ ได้หุงหาอาหารนะครับผมพูดเลยว่าข้าวไข่เจียวบนเขาเนี่ยที่มีราคาไม่กี่บาทเนี่ยอร่อยกว่าข้าวไข่เจียวมิชลินสตาร์เจ๊ไฝแน่นอน ไม่เชื่อคุณลองไปกินข้างบนนั้นดูนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราได้รู้สึกถึงว่าเราสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วนะครับแล้วก็ได้รางวัลตอบแทนอาจจะเป็นข้าวไข่เจียวอาจจะเป็นการ นอนที่มีคุณภาพในเต็นท์ของเรานะครับง่ายๆนะครับผมว่าคนเราควรจะต้องรู้สึกถึงการเอาชนะอะไรบางอย่างแล้วก็ได้รางวัลตอบแทนนะครับอย่างง่ายๆนะครับ ในชีวิตประจำวันของเราบ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ต่อยอดนะครับ อดทน ตั้งใจทำมันเมื่อทำสำเร็จนะครับเราได้ recognition เราได้ reward เสมอ นะครับมันจะทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยพลังงานบวกได้ และนี่ก็คือเหตุผลครับว่าทำไม เราถึงตอบตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราไปเดินป่าทำไมวะ นะครับแล้วความเห็นของเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆไปเดินป่ากันทำไมครับ อยากให้ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับผมจะอ่านแล้วก็จะทำความรู้จักแล้วก็จะตอบเพื่อนๆทุกคนใต้คอมเมนต์เลยครับอยากรู้จักทุกคนที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้มากๆนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ จาก Feem Trail100โลครับ แล้วจะตอบคอมเมนต์นะครับ